ค่ะถึงแม้ว่าจริงๆแล้วตอนนี้กรุงเทพชั้นในของเรายังไม่พบวิกฤตน้ำท่วมแต่เราก็มีปัญหาแล้วก็พบเจอกับวิกฤตน้ำท่วมแล้วในส่วนของตัวลาดพร้าวพหลโยธิน และรวมถึงบ้านที่ลูกค้าที่อยู่ในโซนนั้นก็เจอปัญหาเช่นเดียวกันทำให้จริงๆแล้วก็ไม่มีใจที่จะมาดูคอนโดมิเนียมสำหรับการขายนะคะแล้วก็รวมทั้งไม่มีเวลาด้วยแต่ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยเราก็พบว่าเรามีกลุ่มลูกค้ารายใหม่ค่ะสมัยก่อนเนี่ยไม่เคยคิดที่จะซื้อคอนโดในใจกลางเมืองเลยแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้ทำให้ฉุกใจคิดขึ้นได้ว่าน่าจะมีสำรองเป็นบ้านที่สองหากมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในอนาคตจะได้มีที่สำรองไว้นะคะ อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นนะคะก็เราคิดว่ามีฐานลูกค้ากลุ่มใหม่ที่เพิ่มเข้ามาซึ่งกลุ่มพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องให้ ส่วนใหญ่เนี่ยจะถามก่อนเลยอันดับแรกว่าคอนโดในเมืองตอนนี้มีย่านไหนที่ประสบวิกฤตน้ำท่วมบ้างเขาก็อยากจะเลือกในคอนโดที่เป็นแนวสูงมากกว่าแนวเตี้ยนะคะแล้วก็อยู่ใกล้กับพวก บี ที เอส Transportation ต่างๆไม่อาจจะไม่ใกล้กับตัวคลองเข้าไปในในซอยนักนะคะพวกนี้ก็ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องให้ความรู้กับทางลูกค้าหน้าใหม่ จริงๆแล้วเรายังไม่มีเห็นผลเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะคะทั้งก่อนหน้าที่จะเกิดวิกฤตแล้วก็ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวห้องที่มาจากโครงการโดยตรงหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว resale แต่จริงๆแล้วเราก็มีส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนน้อยนะคะสำหรับคนที่ต่างชาติที่ซื้อลงทุนไว้แล้วก็ไม่ได้ทำงานในเมืองไทยกลุ่มพวกนี้เนี่ยบางทีเขาก็จะดูในเรื่องของข่าวสารเสร็จข่าวสารก็จะไม่ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์จริงๆแล้วกรุงเทพชั้นในยังไม่มีผลกระทบนะคะเราเอ่อถ้าเกิดว่าต้องการที่จะซื้อห้องเนี่ยคือคนเหล่านี้ก็สามารถที่จะให้ส่วนลดได้มากกว่าปกติในช่วงที่เกิดก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเราคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยหลังจากเกิดวิกฤตเนี่ยราคาน่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้นเหมือนกัน จะมีอุปสรรคในด้านของการเดินทางนะคะสำหรับเขตที่อยู่ในภาวะน้ำท่วมขณะนี้ซึ่งก็ได้แก่พหลโยธินแล้วก็ลาดพร้าว ส่วนกรุงเทพชั้นในของเราเนี่ยคอนโดมิเนียมต่างๆก็ยังปลอดภัยอยู่ลูกค้าสามารถที่จะมาเยี่ยมชมโครงการต่างๆได้เหมือนเดิมค่ะไม่มีปัญหาสำหรับลูกค้าบางคนเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศนะคะตอนแรกเลยก็มี cancel บ้างในช่วงแรกๆแต่ว่าตอนนี้หลังจากที่เรามีการคุยกันว่ากรุงเทพชั้นในปลอดภัยก็เตรียมตัวมาเหมือนเดิมค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะที่เราควรจะคำนึงถึงก็คือในเรื่องของ location สถานที่ตั้งของคอนโดนั้นๆนะคะถ้าหากว่าคอนโดที่เราเลือกซื้อเนี่ยอยู่ในส่วนของสถานที่ตั้งที่ดี ทางเข้าทางออกง่าย ต่อการเดินทางนะคะใกล้แหล่งช้อปปิ้งหรือว่าสถานที่สำคัญสำคัญเช่นในเรื่องของทางด่วนโรงพยาบาลพวกนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะเพิ่ม value ของเราได้ในอนาคตนะคะ คือเราไม่ได้มองว่าปัจจุบันนี้เราซื้อเพื่ออยู่อย่างเดียวเรามองว่าข้างหน้าหากเราเปลี่ยนใจเราไม่ได้อยู่หรือว่าต้องการที่จะเก็บไว้ปล่อยเช่าถ้าคอนโดมิเนียมอยู่ในสถานที่ดีเนี่ยมันก็จะง่ายต่อการขายต่อแล้วก็ในการเช่าต่อในอนาคตด้วยเหมือนกันค่ะ นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยก็ต้องสัมพันธ์กับในเรื่องของการดูแลส่วนกลางนะคะคือเราต้องถามว่าส่วนกลาง property เนี่ยสำคัญมากน้อยแค่ไหนจริงๆแล้วในส่วนของคอนโดมิเนียมต่างๆดิฉันก็ต้องขอย้ำไว้เลยทีเดียวว่าส่วนกลางเป็นสิ่งที่สำคัญ คือถ้าส่วนกลางเนี่ยดูแลไม่ดีนะคะไม่ว่าตึกคุณจะอายุ น้อย สี่ห้า ปีเนี่ยแต่สภาพเนี่ยอาจจะโทรมเหมือนเกินสิบปีแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดตึกเก่าของคุณเกินสิบปีขึ้นไปนะคะแต่การบริหารจัดการดีมากเลยมันก็ยังมีคุณค่ามูลค่าเพิ่มในอนาคตซึ่งจริงๆแล้วเราก็มีตัวอย่างให้เห็นอยู่ในขณะนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ ต่อไปเนี่ยในส่วนของตัวชื่อเสียงของเจ้าของโครงการก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับการซื้อของซื้อคอนโดมิเนียมมือแรกนะคะเพราะว่ากลุ่มลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยรู้เลยในเรื่องของเอ่อการคุณภาพของแต่ละโปรเจกต์เนี่ยเป็นยังไงเราก็ต้องดูส่วนใหญ่แล้วก็ต้องดูว่าโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยเจ้าของโครงการทำมามากน้อยแค่ไหนมีกี่โครงการแล้วที่ประสบความสำเร็จนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญค่ะ